ครับ มาครับคุณผู้ชม พ่อแม่พี่น้อง มากินขนมเอาเคล็ดรับสงกรานต์กันหน่อย เราก็มี นี่เรากินเส้นทองไปแล้ว เราก็มากินขนมข้าวหม้อแกง ขนมหม้อแกงครับ โอ้ มีข้าวหม้อแกง มีแกงกินตลอดปีตลอดชาติ อุ้ย มีข้าวตังนะครับเนาะ ข้าวตัง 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 กินเอาเคล็ด เอาฤกษ์เอาชัยนะครับ มา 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 พ่อแม่พี่น้อง อุ้ย ใส่ลงไปเลย มีข้าว มีหม้อแกง มีอะไรกินตลอดปีนะครับเนาะ มา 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 มาครับ มาหลายใหญ่ห้างเนาะ อุ้ย กินขนมหวานกันดีกว่า ตั้งกันหนึ่งคำ ตังนี้ที่เขาบอกนะครับ คือขนมอะไรที่อร่อย สำหรับคนที่มีเขี้ยวดีๆนะครับนะ ใครที่เขี้ยวไม่ดีต้อง เขาบอกว่าเลย บายไว้แล้วครับนะ หันมาเล่นหม้อแกงดีกว่านะครับ แกงก็อร่อยครับ อร่อย อร่อย มาครับ มาครับ น้อง เลยคำใหญ่ๆกับผมไปเลย กินฉลองวันสงกรานต์นะครับเนาะ ก็เริ่มวันที่ 4 แล้วเนาะ เริ่มวันที่ 2 แล้วนะครับเนาะ ในห้างอาจจะเปียกชุ่มฉ่ำเย็นชื่นใจทั้งวันเลยนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ บ๊ายบาย